หน้าไม่ต้องแพงเหมือนแบงค์พันนะคะ ไม่ต้องแพงเหมือนแบงค์พันเพราะแบงค์พันคือสีเทานะคะ ไม่ต้องเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเจลก็เปิดตัวรายการใหม่ของเจลนะคะซึ่งแบบว่าเจลอยากจะตั้งเองอะไรเองนะคะ ชื่อว่ารายการสวยทิปส์นะคะ รายการนี้เนี่ยคือเจลเอาคำที่แบบผสมกันนะคะ ระหว่างคำว่าสวยกับคำว่าทิปที่มาจากคำว่าแบบโลกทิปเมืองทิปอะไรทิปนะคะ แต่ว่าเจลเพี้ยนเป็นแบบว่าภาษาอังกฤษเนาะก็คือทิปส์ที่แปลว่าเคล็ดลับการแนะนำอะไรประมาณนี้นะคะ มาบอกว่าเราจะทำสวยยังไงด้วยทิปเด็ดๆทิปดีๆนะคะ จากทาง Jell Story นะคะโอเค EP แรกของเราเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ถามกันเข้ามาแบบเยอะมาก1,800,000 inbox กันเข้ามาแบบตึ้ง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 คือแบบตลอดตั้งแต่แบบเจลเริ่มทำคลิปแล้วก็ทำช่อง Jell Story ใหม่ๆนะคะ ก็แบบว่าพี่คะหนูจะทำยังไงดีคะให้แบบเราอะเลือกรองพื้นแล้วเราอะดูหน้าแบบเราไม่เทาหน้าเราดูแบบยังโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้มีความแบบ หน้าลอยหน้าเหมือนพระจันทร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องเปลี่ยน mindset กันก่อนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าของเราเนี่ยมันมีความหมองคล้ำคือจริงๆเนี่ยสาวไทยแบบเยอะมากเจลว่าแบบเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสาวหรือว่า LGBT หรือว่าอะไรใดๆก็ตามนะคะ จะมองว่าการใช้อะไรที่มันผิวแบบขาวมันจะดูดี เอาง่ายๆนะ อย่างตัวเจลเองอ่ะก็เคยมันมีความผิดพลาดมาก่อนในชีวิตเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่คือใบหน้าของอีฉันสมัยแบบว่า เรียนมหาวิทยาลัยเนาะเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องขาวกว่าผิวนิดนึงสิแต่ความจริงก็คือมันขาวกว่าผิวไป 3-4 เฉดอะเธอซึ่งพอเอาภาพนั้นกลับมาดูในปัจจุบันอะเราก็รู้สึกว่าฉันแต่งอะไรออกไปเนี่ยคือจริงๆอะมันก็ต้องดูพื้นฐานผิวของตัวเองด้วยนะว่าผิวอย่างผิวเราเนี่ยเราควรจะใช้แป้งเบอร์อะไรหรือว่ารองพื้นเบอร์อะไรที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะกับสีผิวของเรานะคะ ซึ่ง EP นี้ซึ่งเป็น EP แรกนะคะเจลก็เลยแบบเอาแบบวิธีการเลือกสีรองพื้นยังไงให้แบบว่าไม่น่าเทากันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจลจะหยิบเอารองพื้นที่เจลมีนะคะ 5 ขวดของทาง MTI Feel Perfect Foundation ตัวนี้มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้เนี่ยเจลบอกเลยว่าเป็นรองพื้นที่เนื้อดีมากนะคะแล้วก็ติดทนนานมากๆ เขาชอบใช้แบบในกองถ่ายในอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้แบบบอกไว้นิดนึงนะคะก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปเลือกรองพื้นกันเนี่ยเจลแนะนำให้เรารู้จักกับ undertone สีผิวของเราก่อนนะคะ undertone คืออะไร undertone ของสีผิวเนี่ยจริงๆแล้วก็คือพื้นฐานของสีผิวของเรานั่นเองนะคะ แบ่งแบบง่ายๆเลยนะคะเป็น 3 อันนะคะก็คือ undertone กลางก็คือเขาเรียกว่า neutral tone neutral tone เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโทนที่เหมือนแบบว่าโทนกลางๆ ไม่เหลืองไม่ชมพู นะคะ แล้วก็อันที่2นะคะเป็น warm tone นะคะ ก็เป็นโทนที่แบบโทนออกเหลือง เป็นสาวแบบอารมณ์สาวผิวสองสีสาวอินเดียไปจนถึงแบบเชื้อชาติแบบแอฟริกาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ undertone ที่3นะคะเป็น undertone ชมพูนะคะ เขาจะเรียกกันว่า cool tone นะคะ undertone แบบ cool tone เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีผิวออกประมาณผิวชมพู ผิวแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาซะส่วนใหญ่กันนะคะ ทีนี้พอเรารู้จักกับ undertone ทั้ง3 undertone แล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราเองเนี่ยเป็น undertone ไหนนะคะ เจลแนะนำให้เราเนี่ยดูจากหลังข้อมือของเรานะคะนี่ข้อมือของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวิธีการก็คือนะคะ ออกไปตากแดดเลยไปแบบไปกลางแดดเลยนะคะแล้วก็ดูว่าเส้นเลือดที่มันอยู่ตรงข้อมือของเราอันนี้เนี่ยเป็นสีอะไร ถ้าเส้นเลือดของเราเนี่ยออกเป็นสีเขียวๆนะคะ มีความเขียวมากๆเนี่ยก็บอกเลยว่าอันนี้ก็จะเป็น undertone ประมาณแบบ warm เป็นแบบโทนอุ่นนะคะ ก็เหมาะกับรองพื้นที่มีความสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเจว่าส่วนใหญ่สาวไทยก็จะเป็นแบบ neutral ค่อนไปทางเหลืองซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนคนที่เส้นเลือดเนี่ยออกเป็นสีแบบสีน้ำเงินนะคะ ก็แสดงว่าสีผิวของเราเนี่ยเป็นโทนแบบโทนเย็น เป็น cool tone นะคะ ออกไปทางชมพูนะคะ undertone ชมพูของเรา นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็พวกคนจีนญี่ปุ่นอะไรก็จะเป็น undertone ชมพูก็มีนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าสีผิวแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครดูแล้วเนี่ยเส้นเลือดของเราเนี่ยมันไม่ดูน้ำเงินเกินไป ไม่ดูเขียวเกินไปแสดงว่าเราเนี่ยเป็นแบบ undertone กลางๆนะคะ เป็น neutral tone เนาะทีนี้มากลับมาสู่ขั้นตอนการเลือกรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะ การเลือกรองพื้นเนี่ยเจลก็แนะนำให้ไปดูที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ เน้นแบรนด์ที่มีสีรองพื้นที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมนะคะ แบรนด์ที่ทำรองพื้นออกมาประมาณ 1-2 สีเนี่ยบอกเลยว่าแบบสาวผิวแทนอย่างเจลอะเจลใช้ไม่ค่อยได้นะคะ คืออย่างเจลอะเจล NC ประมาณ NC 37 40 ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะ ถ้าช่วงไหนที่แบบว่ามีความคล้ำออกแดดเยอะๆ ก็จะไป 42 เลย ก็คือจะมีความคล้ำมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนไม่ค่อยได้ออกแดดอยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ 37 บางทีก็คือขาวมากๆ ก็เคยนะคะ คือจริงๆเนี่ยเราต้องดูความสว่างผิวของเราด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ undertone ของผิวนะคะว่า undertone อะสีประมาณไหน อย่างเจลเป็นโทนสีเหลือง เวลาเจลเลือกใช้รองพื้นอย่างรองพื้นของ Naked ตัวนี้เนี่ยเจลก็จะเลือกใช้สี WY อะไรประมาณนี้ก็เป็นสีออกทางโทนเหลืองของทาง URBAN Decay นะคะ โอเค ทีนี้เอาง่ายๆวิธีการเลือกรองพื้นเนี่ย ถ้าแบบพี่หนูไม่รู้เลยแบบบางทีบางแบรนด์มันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบเป็นร้อยสีอะไรประมาณนี้เขาอาจจะมีให้เลือกประมาณ 10 สี แต่พอเราแบบเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วแบบเฮ้ยหนูงงมากเลยหนูจะเลือกสีไหนมันดูงงไปหมดแบบสีที่เคาน์เตอร์มันเยอะมากเลยนะคะ แนะนำวิธีการเลือกนะคะ ให้ลองแบบหยิบ tester ออกมาสักอันหนึ่งนะคะ แล้วลองดูที่หลังมือก่อนนะคะ แต่เราไม่ควรลองที่หลังมือหมดนะคะ ดูว่าสีไหนที่มันแบบมันใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็หยิบมาสัก 3 สีก่อนประมาณนี้เราดูอันนี้มันออกเหลืองนี่นาลองดู วิธีการก็คืออย่างสำหรับรองพื้นของ MTI ตัวนี้เนี่ยที่เจลเอามาวันนี้นะคะ มีอยู่ 5 สีด้วยกันนะคะ ก็คือมี N0 N1 N2 N3 แล้วก็ C2 นะคะ ซึ่ง N นำหน้าเนี่ยจะเป็นสีโทนแบบ neutral ออกเหลืองนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวออกเหลืองนิดนึงนะคะ ส่วน C เนี่ยก็จะเป็นแบบออกแนว cool tone นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นผิวแบบโทนชมพูนะคะ ซึ่งเจลจะลองหยิบมาสัก 3 ขวดนะคะ อันแรกเนี่ยเป็น N2 อันที่ 2 เป็น N3 และอันที่ 3 นะคะเป็น C2 นะคะ สมมุติถ้าเราลองที่หลังฝ่ามือแล้วเนี่ยเราก็หยิบมาเลย หยิบมาลองเลยวิธีการลองสีนะคะ อย่าลองที่ฝ่ามือตรงนี้แล้วจบไม่ใช่ไม่ควร จุดที่เราควรลองมากที่สุดก็คือตรง jawline ของเรา ตรงประมาณนี้นะคะ jawline ตอนนี้ไม่ชัดแล้วเพราะอะไรเพราะอ้วนนะคะ ก็คือนี่ประมาณนี้ที่มันเป็นตรงกึ่งกลางระหว่างคอนะคะ ก็คือถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเรา ทารองพื้นมาก็แนะนำให้เช็ดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอเช็ดตรงประมาณนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะเช็ดออกประมาณนี้นะคะ นี่คือรองพื้นแล้วก็แป้งที่เราทามาวันนี้ จริงๆเคล็ดลับเนี่ยใช้ได้กับแป้งด้วยนะคะ สีที่มันเป็นสีนี่เราก็จะเห็นเส้นตรงนี้ระหว่างแก้มแล้วก็คอของเรานี่เดี๋ยวขอติดนี่นิดนึง จากนั้นพอเราได้สีรองพื้นที่เราลองหยิบมาแล้วเนี่ย3เบอร์นะคะ เอาจริงเจลเอามา4เบอร์แล้วกัน เอา N1 มาด้วยแล้วกันเป็น N1 N2 N3 แล้วก็ C2 นะคะ ดูเลยว่าทั้ง4สีอันไหนมันแบบมันจะกลืนกับผิวมากที่สุดเนาะ เอา N1 ก่อน N1 เนี่ยรู้เลยว่ามันขาวกว่าผิวแน่นอนนะคะ แล้วก็จะลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ N1 นะคะนี่ตึงวิธีการนะคะ เอาสีเนี่ยแต้มลงไป1ประมาณนี้ เวลาไปลอง tester เครื่องสำอางเนี่ยก็ลองไปเลยไม่ต้องไปสนใจ แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลองในแสงเหลือง เพราะสีที่มันได้เนี่ยมันจะเพี้ยนนะคะ แนะนำให้ดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบแล้วลองเอามาทาที่บ้านหรือว่าแบบขอ tester เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูอันที่2เป็น N2 นะคะ N2 N2 เห็นไหม อันที่3เจลขอ C2 นะคะ C2 นี่รู้เลยว่าเป็น cool tone ส่วนอันสุดท้ายนะคะ N3 นะจ๊ะ ไม่มีพื้นที่แล้วจ้าแม่ N3 ตรงไหนดี ทาเยอะไปหน่อย N3 ตรงคางนี้แล้วกัน ทุกคนเห็นชัดไหม นี่ N3 นะ เอาง่ายๆเลยนะ วิธีการเลือกนะ เลือกไม่ให้หน้าเทานะ อันนี้ N1 ถูกไหม N1 อันเนี้ยตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าพอเราเกลี่ยแล้วเนี่ยมันจะมีความขาวถูกไหมคะ
No.
ทีนี้มาดูเบอร์ N2 และ C2 สองสีนี้จะมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่า C2 จะมีความสว่างกว่าเล็กน้อย สีนี้โอเคมันพอดีกับหน้า แต่กับคอมันมาได้เลยกับคอมันดูขาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสี C2 ตัดทิ้งตอนนี้เหลือ
No.
N2 กับ N3 N2 กับ N3 จริงๆสำหรับเจลอะใช้ได้ทั้ง2สีเลย แต่ N3 อะกับแก้มอะมันจะมีความเข้มกว่านิดนึงเห็นปะในขณะที่ N2 อันนี้นะคะ ตรงกลางอันนี้เนี่ยสีนี้ที่เป็นแก้มกับสีคอเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลย ทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นสีที่เจลได้และสีที่เจลเลือกนะคะ ก็คือสี N2 นะคะ ประมาณนี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวขอเช็ดแป๊บหนึ่งวิธีการไปเลือกเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือแนะนำให้เลือกไฟแบบไฟธรรมชาตินะคะ ถ้าที่เคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยมีไฟสีขาวก็จะยิ่งดีนะคะ ก็แบบพี่คะหนูขอลองแบบไฟสีขาวหน่อยเพราะว่าการเลือกรองพื้นอะไรใดๆก็ตามเนี่ยแนะนำให้เลือกไฟที่มันเป็นไฟแบบไฟธรรมชาติอย่างแบบอย่างเงี้ยไฟธรรมชาติโอเค หรือว่าไฟที่มันเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไฟในห้างอะไรเงี้ยมันจะออกสีเหลืองๆเนาะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูนวลแล้วก็สีมันก็จะมีความเพี้ยนๆไปเล็กน้อยนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายสีที่เราเลือกได้วันนี้นะคะ ก็คือสี N2 นั่นเองนะคะ ที่เหมาะกับผิวเจลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับการเลือกรองพื้นยังไงไม่ให้หน้าเทากับรายการสวยทิปนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ลองไปหาดูในเคาน์เตอร์ไม่ต้องอายนะคะ อย่างในเคาน์เตอร์ของ Sephora เองเนี่ยเขาก็มีเคาน์เตอร์บาร์ที่เราสามารถเลือกสีของเราเองได้นะคะ หรือว่าถ้าไปในเคาน์เตอร์ของร้านเครื่องสำอางเนี่ยเราลองได้เลยเพราะว่าสีที่มันเหมาะกับเราเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูดีแล้วก็เนียนแล้วก็ตรงตามสีผิวมากที่สุดนะคะ เปลี่ยน mindset ใหม่หน้าไม่ต้องแพงเหมือนแบงค์พันนะคะ ไม่ต้องแพงเหมือนแบงค์พันเพราะแบงค์พันคือสีเทานะคะ ไม่ต้องเลยนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบรายการสวยทิปของเจลนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้จะมีทิปเด็ดทิปดีๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนได้สวยตามกันอีกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมมาทำสวยด้วยทิปเด็ดทิปดีๆกับสวยทิปกันนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย